สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ผมนะครับอั้มเองฮะนะครับ หรือว่าอั้มท่าตะโกนะครับ ช่องทางการติดต่อผมก็นะครับ 0634974628 นะครับ ที่เห็นตรงนี้นะครับ เป็นพระกุวัดพนมรอกนะครับมา พิมพ์ A นะครับ พิมพ์ A ฐานสูงนะครับ พิมพ์ A ฐานสูง พิมพ์ยอดนิยมนะครับนี่ นะครับ พระหลวงพ่อเนี่ยจะมีพิมพ์ A พิมพ์ B พิมพ์ C นะครับ หรือว่า พิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กนะครับ ชุดนี้จะเป็นโซนคัดสวยคราบกุเดิม ผิวดำผิวเดิมนะครับ หรือบางท่านก็เรียกว่าโซนลงรักนะลงรักดำนะครับ เนี่ย ก็จะประมาณนี้แสงไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่นะ แต่ก็พอเห็นอยู่นะครับ ผมจะ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้สตาร์ทที่ 20,000นะครับ องค์ละ 20,000นะครับ ผมรับประกันแท้ให้ทุกกรณีนะครับ โซนแบบนี้นับวันยิ่งหายากขึ้นทุกวันนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งให้ชมนะครับส่องให้ชมทีละองค์ว่านะครับ มีองค์ไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มจากองค์เลข1ก่อนแล้วกันนะครับ ผมจะเขียนเลขไว้นะครับ ต้องบอกว่าเปิดกรุทีเดียวนะครับ แบ่งปันกันนะครับพี่ๆนะอ่ะนะครับ ดูองค์แรกนะครับ นี่องค์แรกก็จะเป็นองค์นี้ครับ นี่นะ องค์นี้สวยงามนะครับ ผิวดำ นะครับ ผิวเดิมนะครับ นี่มีคราบทองทองด้านหลังนะครับ มีรอยแบบว่าจับเพื่อให้มีรอยเห็นบ้างนะครับว่า องค์เนี้ย นะครับเนี่ยโอ้ปิดไฟก่อน องค์นี้นะครับ มีรอย ทองนะครับ ถ้าส่องไปเนี่ยนะครับ นี่จะเห็นชัดเจนเลยว่านี่เป็นทองนะครับ ผิวเดิมๆนะครับคราบที่เป็นนะครับขาวๆนี่เป็นคราบออกไซด์ต่างๆปฏิกิริยาเคมีต่างๆนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ เนี่ยคือองค์ที่1นะครับ องค์นี้ก็ 20,000 บาทนะครับอ่ะต่อไปนะครับ มาดูองค์ที่2กันบ้างนะครับอ่ะ องค์ที่2นะครับ องค์ที่2ก็ผิวดำผิวเดิมนะครับ จมูกโด่งนะครับ มีดินมาด้วยนะครับ เอาไว้ศึกษาดิน นะครับ เห็นไหม นะครับส่องหน้าส่องตาก็หน่อย นี่นะครับ จมูกเนี่ยจะมีรอยโดนเป็นสีทองเฉยๆนะครับ นี่นะครับ ตานะครับ สวยงามครับ นี่คือองค์ที่2นะครับ โซนคัดสวยต้องบอกว่าโซนคัดสวยนะพี่นะ โซนคัดสวยหายากแล้วพี่นะครับ หายากขึ้นทุกวันนะครับอ่ะต่อไปก็จะเป็นเลข9แล้วกัน เลข9นะครับ นี่เลข9ก็จะเป็นดูสีผิวนะ นี่นะครับ โอ้โห ปากชัดจมูกชัดนะครับ เลข9นะครับ ส่วนใครที่จะปิดเนี่ยก็ บอกเลขก็ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูใหม่ ตัดสินใจใหม่อีกทีนึง นะครับ ชอบเลขไหนก็ส่งไปนะครับ เลข9นะครับ ผิวเดิมแบบนี้หายากนะครับ หายากนะครับ ต่อไปนะครับ เลข10นะครับ นี่เลข10 ตาลึกนะครับตาลึกผิวดำนะครับปากเห็นปากนะครับ ชัดเจนเลข10นะครับ 20,000 ทั้งหมดนะพี่นะ ราคาวันนี้นะครับราคาวันนี้นะครับหมดชุดนี้ชุดต่อไปก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ต่อไปนี่ครับ นี่ เลข11นะครับ เลข11นะครับ เลข11สวยมากนะครับ ต่อไปเลข12นะครับนี่เลข12นะครับ ไม่ใช่มี12องค์นะครับคือเรามี1 2 9แล้วก็10 11 12เลย นะครับ นะครับนี่นะครับ เห็นปากชัดจมูกชัดผิวเดิมนะครับ ต่อไป13มีไหมผมจะเรียงเลขไง ต่อไป13นี่13นี่ผิวดำเลยนะดำลึกเลยนะองค์นี้นะครับผิวเดิมนะครับ นี่ผิวดำนะครับ โซนที่โดนดินน้อยนะครับก็จะไม่ค่อยมีคราบจะมีคราบกรุเนี่ยลึกๆด้านในอยู่แล้วนะครับแต่ไอ้คราบดินเนี่ยจะเหลือน้อยนะครับนี่ นะครับตาชัดโอ้โหนิ้วเท้าชัด นะครับ13นะครับอันนี้13นะครับ ต่อไป14นะครับ14นี่โอ้โหนะ14สวยมากนะ14นะครับ เก็บไปด้วยกันนะครับเราจะเก็บอย่างเดียวไม่แบ่งเนี่ยมันก็ยังไงอยู่นะครับ โซนคัดสวยโซนคัดผิวสวยนะครับซื้อขายกันเนี่ยนะครับ 18,000 17,000นะครับซื้อขายกันนะครับผิวแบบนี้นะครับ ต่อไป15นะครับ15ผิวเดิมนะครับขึ้นคอได้เลยนะครับ ขึ้นคอได้เลยนะครับเป็นโซนที่ผมใช้ขึ้นคอ นะครับส่วนผิวเหลืองๆก็มีนะครับราคาก็จะเบาลงมานะครับตามต้นทุน นะครับตามต้นทุนนะครับนี่ครับ15นะครับ ผมมีหลายราคาเริ่มต้นจาก 8,000 ขึ้นไป นะครับ 7,000 8,000 มีอยู่นะครับโอ้โห16นี่สวยนะเดิมมากนะครับ ผิวเดิมมากนะครับผมจะให้ดูนะครับผมเห็นคราบเขียวๆนี่เห็น นี่เป็นคราบความเก่าที่ใครก็ทำไม่ได้นะครับ นี่นะครับ16นะครับต่อไป17มีไหมแป๊บหนึ่งนะครับ17นะครับนี่17โอ้โหนะ17ผิวแบบนี้หายากมากนะครับ17นะครับองค์ละ 20,000 บาทนะครับ 20,000 บาทนี่คราบนี่พี่ดูนะ ไข่ขาวๆนะดูนะ ไม่ใช่แป้งนะครับไม่ใช่แป้งนะครับนี่เกิดจากธรรมชาตินะครับ พอส่องเข้าไปแล้วมันจะเห็นทองเห็นไหม ต่อไป18มีไหม18นี่18ปากตานะครับชัดเจนนะครับ นี่ปากตาชัดเจนนะครับ 18 19 19มีไหม19เนี่ย19นะครับใครชอบองค์ไหนก็ว่ากันไปพี่นะครับ ชุดนี้นะครับราคานี้นะครับถามว่าไปหาซื้อที่ไหนได้ ผิวแบบนี้นะครับลองดูได้เลยนะครับ ลองดูได้เลยนะครับผิวเดิมนะต้องย้ำว่าผิวเดิมนะครับเพราะว่า นะครับพอผิวดำแพงเนี่ยนะครับการทำทรงทางสีเนี่ยมันก็จะมีการเกิดขึ้นมานะครับ19นะครับ 20นะครับนี่20นี่สวยมากนะครับ20นะครับแคปรูปมาบอกเลขมานะครับ แอดไลน์มาจะได้ถ่ายรูปให้ดูใหม่นะครับนี่หัวใหญ่หัวใหญ่เห็นไหมครับ หัวใหญ่นี่คราบแบบนี้เนี่ยพี่จำคราบไว้นะ แบบนี้นะดินแบบนี้มีคราบขาวๆไม่ใช่คราบแป้งนะต้องเป็นคราบไขที่โอ้โหล้างน้ำเนี่ยคราบไอ้นี่ไม่ออกนะแค่ล้างจมน้ำเนี่ยคราบไอ้นี่ไม่ออกนะครับ20เท่าไหร่เนี่ย21เหรอ21นะครับต่อไป22โอ้22นี่สวยว่ะ22นี่นะครับน่าจะไปก่อนเพื่อนไหมเนี่ย22เนี่ย ดำปื๋อเลยนะครับดำนะครับโดนดินน้อยนะครับแต่ก็มีคราบดินนะครับมีคราบดินนะครับนี่ ตัวหนังสือชัดมากลึกมากนะครับ โอ้โหปากตา ครบเลยอ่ะ22แล้วก็มีโซนที่ผมแกะถ่ายรูป นะครับโซนแกะถ่ายรูปนี่ใหญ่บึกเลยนะองค์นี้นี่นะ นี่นะครับอ่ะ องค์นี้จะใหญ่หน่อยนะครับใหญ่ นะครับนี่องค์นี้โอ้โหใหญ่ทั้งคู่นี่ว่า นะครับองค์เนี้ยดำนะครับเอาบอก องค์นี้ไม่มีเลขไงเอาขาวแล้วก็ดำแล้วกัน นะครับไม่มีเลขนะครับแกะถ่ายรูป นะครับก็ขอบคุณมากๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะนะครับ ผมจะ ใส่เบอร์โทรไว้ให้ นะครับขอบคุณมากๆพี่ๆทุกท่านครับ ขอบารมีหลวงพ่อเดิมคุ้มครองนะครับหลวงพ่อคล้ายนะครับคุ้มครองนะครับ รับประกันแท้ทุกกรณีนะครับเช่าหาที่ผมสวัสดีครับ